สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับรถในค่ายอันยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับ กับค่ายรถ Mercedes-Benz นะครับ แต่หัวข้อที่จะพูดนั่นก็คือ ห้า รถ Benz ที่ราคาสูงแล้วก็จะสูงขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับ รถที่ผมนำมาพูดเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนานของ Benz หรือว่าบางคันเนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่หายากพอสมควรนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่หมดหรอกมันคงมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า รุ่นดีกว่าให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยครับ กับ Mercedes-Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดสาม สิบหก วาล์ว Evolution ครับ โอ้โห ชื่อโคตรยาวนะฮะ เรียกได้ว่า สองจุดสาม สิบหก วาล์ว Evolution เนี่ย มันเป็นรถที่เป็นรุ่นท็อปของ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ก็ว่าได้นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยผลิตมาเพื่อให้เป็นรถ production สำหรับการแข่งขัน ดี ที เอ็ม นะฮะ ดังนั้นเนี่ยรถรุ่นนี้จึงมีน้อยมากนะครับในโลกใบนี้เนี่ย แล้วถ้าใครได้ครอบครองอยู่ตอนนี้นะครับ คุณก็กลายเป็นเศรษฐีไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าราคาสูงมากนะครับ ตอนนี้ก็คือทะลุ สอง ล้านไปแล้วนะฮะ รถ หนึ่งเก้าศูนย์ อี คันนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องที่แตกต่างนะครับ ที่มาจากสำนักแต่ง Crossword นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีเครื่องยนต์อยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ จะมีเครื่อง สองจุดสาม สิบหก วาล์ว แล้วก็ สองจุดห้า สิบหก วาล์วนะครับ และจะมีโป่งอยู่ สอง รุ่นนะครับ กับรุ่นแรกเนี่ยที่ติดมากับเครื่อง สองจุดสาม เนี่ยจะเป็นเรียบๆ มีวิงเล็กๆ อยู่ข้างหลังนะฮะ แต่ถ้ามากับตัว สองจุดห้า สิบหก วาล์วเนี่ยหรือว่าเรียกว่า Evolution ทู ก็จะได้โป่งที่ใหญ่มหึมาเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อ Evolution เท่มากๆ ซึ่งตอนนี้ล้อก็โคตรแพงเหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยแรงแล้วก็เป็นหนึ่งในตำนานของ Benz เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นักสะสมก็ได้ทำการแบบหากันทั่วประเทศแล้วนะคันนี้ผมพยายามหาอยู่ขนาดรถที่ทำแท้นะครับยังราคาหลักล้านเลยก็ว่าได้นะครับ เรามาที่คันต่อไปกันดีกว่าครับ กับคันนี้นะฮะเป็น Benz ในดวงใจของผมหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือ Benz อี สามสองศูนย์ นะครับ ในรหัส เอ หนึ่งสองสี่ อ่าคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมี เอ หนึ่งสองสี่ ด้วยวะเคยได้ยินแต่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คือตัว สี่ ประตูใช่ไหมส่วนตัวคูปสองประตูคือ ซี หนึ่งสองสี่ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวคาบิโอเล่หรือว่าเปิดประทุนนั่นเองนะครับจึงมีรหัสว่า เอ หนึ่งสองสี่ ครับเจ้า เอ หนึ่งสองสี่ คันนี้เนี่ยผมจะบอกให้เลยว่าตอนนี้มันหายากมากๆซึ่งมันหายากจริงๆครับถ้าใครเจอขายเนี่ยยังไงก็ต้องราคาเกินล้านไปอยู่แล้วอะฮะและถ้าเกิดว่าได้เครื่อง สามพันสองร้อย มาด้วยอีกเนี่ยราคายิ่งแพงทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับซึ่งเครื่อง สามพันสองร้อย เนี่ยจะมีเกียร์สี่ speed และเกียร์ห้า speed อยู่ถ้าใครได้เกียร์ห้า speed ในครอบครองเนี่ยก็ยินดีด้วยอีกเช่นกันนะฮะเพราะว่าราคาสูงลิบลิ่วไปแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคันที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงจะราคาสูงขึ้นมากๆนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยแค่ตัว coupe ธรรมดาก็ราคาสูงแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยก็คงจะทะยานลิบลิ่วไปเลยละครับมาที่คันต่อไปครับกับคันที่สามนั่นก็คือ Benz เอส แอล อาร์ หนึ่งสองเก้า ครับซึ่งจริงๆ เอส แอล เนี่ยตัวที่ก่อนก่อน อาร์ หนึ่งสองเก้า เนี่ยมีราคาที่สูงมากแล้วแต่ว่าผมจะมาขอแนะนำในตัวนี้ละกัน อาร์ หนึ่งสองเก้า ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเคยแบบคุ้นหน้าค่าตาเคยเห็นในท้องถนนมาบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยมันน่าอัศจรรย์มากครับเพราะว่าตอนนี้ราคาในตลาดเนี่ยขึ้นสูงในขณะที่บางตัวนะครับสูงกว่าตัวใหม่ๆด้วยซ้ำอ่ะและรถคันนี้เนี่ยก็มีหน้าตาที่เป็นอมตะมากนะครับมันจะมีรู้สึกว่าจะมีเครื่องที่เป็นสองแปดศูนย์หรือว่าจะเป็นเครื่องห้าร้อยนะครับกับเครื่อง ห้าพัน เนี่ยก็โอ้โหเครื่องใหญ่นะใหญ่โตดุดันคงจะกินน้ำมันน่าดูนะครับมันสวยมากๆนะครับใครเห็นเป็นก็ต้องชอบกันไปหมดนะฮะเพราะว่าเป็นรถคันหนึ่งที่คุณปู่ของผมโปรดปรานมากๆนะครับชอบมากและสามารถเปิดประทุนได้ด้วยนะครับเป็นรถที่น่าอัศจรรย์ตรงที่ปิดประทุนก็เท่เปิดประทุนก็ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะฮะแล้วก็มี hardtop ด้วยนะครับสำหรับคนที่กลัวว่า soft top เนี่ยมันจะต้องดูแลเยอะต้องอะไรนะฮะก็เปิดไว้แล้วก็เอา hardtop ที่บ้านเนี่ยมาปิดได้ด้วยครับคันนี้เนี่ยเท่มากๆเลยฮะเอามาที่คันต่อไปกันดีกว่าครับตอนนี้เราจะเริ่มไปรุ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะคันต่อไปเนี่ยใหม่หน่อยแต่ว่ามีอนาคตแน่นอนครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz เอส แอล เอส ครับผม เอส แอล เอส เนี่ยมันเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนะครับหลักปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับปีผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ เอส แอล เอส มันเป็น หกสาม AMG นะครับซึ่งรถที่ได้เครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ถือว่าอยู่ในระดับ top line และของเบนซ์นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะนำประตู gullwing ที่ห่างหายไปกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับกลับมาผลิตอีกรอบครับและก็หมดที่รุ่น เอส แอล เอส อยู่ดีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ยังไม่มีรุ่นไหนที่เปิดตัวมาเป็นประตู gullwing แบบ เอส แอล เอส อีกแล้วนะฮะดังนั้นทำให้รถที่ราคาสูงลิบลิ่วอยู่แล้วเนี่ยมือสองมันก็ยังสูงอยู่นะครับเผลอๆเนี่ยสูงกว่าตัว AMG จี ที หลังๆมาด้วยซ้ำนะฮะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง ห หกพัน วี แปด นะครับ One Man One Engine หายากมากแล้วก็แรงมากๆนะฮะถ้าใครเนี่ยเจอมือสองเนี่ยซึ่งตอนนี้นี่มันยากมากนะในการที่จะเจอมือสองเนี่ยแต่ถ้าเจอแล้วเงินถึงเก็บไว้เลยครับคันนี้เนี่ยมีอนาคตชัวร์ครับฟันธงมาถึงคันสุดท้ายกันแล้วครับคันสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่พูดก็คงจะไม่ได้นะฮะมันเป็นรถที่เป็นตำนานของ Benz นั่นก็คือพ่อของ เอส แอล เอส นะฮะหรือว่าเป็น Benz สามร้อย เอส แอล Gullwing นั่นเองนะครับสามร้อย เอส แอล Gullwing เนี่ยในเมืองไทยนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากเรียกได้ว่าต้องอยู่กับนักสะสมแล้วอ่ะตอนนี้เพราะว่ามันน้อยมากแล้วก็แพงมากคือมันไม่ใช่แค่เมืองไทยนะครับมันแพงทั้งโลกทั้งโลกก็คือทวินหาไอ้เจ้าตัว Gullwing ตัวนี้นะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมันคงแพงมากๆแล้วคือผมไม่ได้ตามราคาคันนี้แล้วนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยถ้าในอนาคตสภาพดีเครื่องเดิมนะครับเครื่องหกสูบ สามพัน คาบิลเนี่ยโอ้โหถ้ามันยังอยู่กับรถคันนี้นะครับต่อไปเนี่ยมูลค่าอาจจะเป็นร้อยล้านก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นตำนานของเบนซ์สวยในขณะที่คนทั้งโลกก็บอกว่าคันนี้สวยเป็นเสียงเดียวกันครับอ่าจบไปแล้วนะครับกับทั้งหมดห้าคันที่ผมได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับจริงๆมันมีเกินกว่าห้าคันนี้อีกนะครับแต่ว่าเอามานำเสนอสักห้าคันละกันนะครับพอเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมสำหรับที่อยากจะเอ้ยหารถเบนซ์เท่ๆมีอนาคตสักคันนะครับเงินเหลือๆถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะฮะหรือถ้าอยากให้ผมพูดถึงว่ารถยี่ห้อไหนรถรถค่ายไหนที่มันจะพอมีอนาคตต่อไปนะครับมีราคาแน่นอนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้มาให้อีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ